เกษตรจงส่งความรู้
ปุ๋ยแพงคือปุ๋ยราคาถูก ปุ๋ยราคาถูกเป็นปุ๋ยที่แพงเป็นได้ไงเพราะอะไร การใช้ปุ๋ยให้คุ้มค่ากับราคา ใช้ในอัตราตามคำแนะนำหรือใช้ตามความรู้สึกความพอใจ ของแพงกลับเป็นของถูก ของถูกกลับเป็นของแพง สวัสดีครับ ทุกท่าน การใช้ปุ๋ยในปัจจุบันยังมีการเข้าใจผิดหรือเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะในปัจจุบันมีราคาของปุ๋ยซึ่งเป็นปัจจัยผันแปร เป็นตัวกำหนดที่ทำให้เรากล้าตัดสินใจซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูก ราคาปุ๋ยที่ถูกกว่าตามสูตรปุ๋ยเป็นปัจจัยผันแปรที่สำคัญ ทำให้ตัดสินใจซื้อปุ๋ยที่ถูกกว่า แต่ได้สูตรปุ๋ยที่ต่ำกว่า เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดกันแน่ ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วท่านจะมีความเข้าใจการเลือกตัดสินใจซื้อปุ๋ยที่ถูกต้อง ซึ่งสามารถทำให้ลดต้นทุนในส่วนนี้ได้เป็นอย่างมาก ในคลิปนี้จะขอนำการคิดตัวอย่างราคาปุ๋ยที่เป็นจริงมาเป็นข้อมูลในการคิด คือการตัดสินใจเลือกซื้อปุ๋ยที่ถูกกว่า แต่มีธาตุอาหารที่น้อยกว่ามาใช้แทนปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือยูเรีย ซึ่งมีราคาที่แพงกว่า แต่มีธาตุอาหารที่มากกว่า จะได้รู้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดกันแน่ การใช้ปุ๋ยราคาที่ถูก และธาตุอาหารที่ต่ำกว่า อย่างเช่น ใช้ปุ๋ยสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์ หรือ สี่สิบศูนย์ศูนย์ มาใช้แทนปุ๋ยยูเรีย หรือปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เป็นการใช้ปุ๋ยได้ถูกหรือแพง ให้คิดคำตอบไว้ในใจได้เลยว่าเราคิดถูกหรือคิดผิด ที่การคิดก่อนอื่นเราจะต้องรู้ราคาปุ๋ยก่อนว่าแต่ละสูตรราคาปุ๋ยเท่าไหร่ เช่น ปุ๋ยสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์ ราคาลูกละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ปุ๋ยสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ ราคาลูกละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ราคาลูกละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ในปุ๋ยแต่ละสูตรจะมีคำแนะนำที่ข้างกระสอบปุ๋ย แนะนำให้ใช้ในอัตราที่แตกต่างกันไป ตามธาตุอาหารที่มีอยู่ในแต่ละสูตรนั้นๆ ซึ่งเป็นคำแนะนำให้ใช้เพื่อให้ได้มาตรฐานตรงตามความต้องการของข้าวในระยะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต เพราะเท่าที่เคยใช้กันมา ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ มีการแนะนำให้ใช้เพื่อให้ได้มาตรฐานของเมล็ดข้าว ไม่ว่าจะเป็นขนาดของเมล็ดหรือน้ำหนักที่ได้ จึงเป็นคำแนะนำที่เป็นมาตรฐาน นั่นก็คือแนะนำให้ใช้ในอัตรา ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เช่นปุ๋ยสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์ คำแนะนำข้างกระสอบให้ใช้ในอัตรา สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ และปุ๋ยสูตรนี้ส่วนมากจะไม่มีธาตุอาหารเสริม ราคาลูกละ หนึ่งพันสามร้อย บาท คิดเป็นมูลค่าต่อหน่วยตกกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท แต่ถ้าเราใช้ตามคำแนะนำข้างกระสอบให้ใช้ในอัตรา สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ก็คิดเป็นมูลค่าได้ หนึ่งพันสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อไร่ ปุ๋ยสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ คำแนะนำข้างกระสอบให้ใช้ในอัตรา สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ราคาลูกละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็นมูลค่าอัตราส่วนต่อกิโลกรัมตกกิโลกรัมละ ยี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าเราใช้ตามคำแนะนำในอัตรา สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ก็คิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทต่อไร่ ส่วนปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แนะนำข้างกระสอบให้ใช้ในอัตรา ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งมีราคาลูกละ หนึ่งพันหกร้อย บาท มีธาตุอาหารเสริมครับ อาจจะเป็นแมกนีเซียมหรือกำมะถันแล้วแต่บริษัทผู้ผลิต คิดเป็นอัตราส่วนต่อกิโลกรัมตกกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท ถ้าเราใช้ตามคำแนะนำข้างกระสอบในอัตรา ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ก็จะเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทถึง สามร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ ความแตกต่าง ระหว่างปุ๋ยทั้งสามสูตร เรามาดูกันว่ามีความแตกต่าง มากน้อยแค่ไหน ระหว่างปุ๋ยสูตร สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ กับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ราคาที่แตกต่างกันต่อลูก อยู่ที่ สามร้อย บาท แต่ถ้าคิด เป็นมูลค่าต่อไร่ ก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ สอง ปุ๋ยสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ ราคาแตกต่างกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ลูกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่คิดเป็นมูลค่าต่อไร่ก็จะตกไร่ละ สี่ร้อย ห้า บาทต่อหนึ่งไร่ ส่วนปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ราคาลูกละ หนึ่งพันหกร้อย บาท คิดเป็นมูลค่าต่อหน่วยก็ตกกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท ดูแล้ว ราคาต่อลูกจะสูงกว่าปุ๋ยทั้งสองสูตร แต่คิดในราคาต่อหน่วยออกมา จะถูกกว่าปุ๋ยทั้งสองสูตร นั่นก็คือ สูตร สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ ตกไร่ละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท สูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ ตกไร่ละ สี่ร้อยห้า บาท ส่วน ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ตกไร่ละ สามร้อยยี่สิบ บาท เห็นไหมครับ มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างปุ๋ยราคาที่ถูกกว่า แต่ ธาตุอาหารน้อยกว่า กลับกลายเป็นปุ๋ยที่แพงกว่า สรุปความแตกต่างของปุ๋ยทั้งสามสูตร คือ สูตร สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ ถูกกว่า สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ กระสอบละ สามร้อย บาท หรือตกไร่ละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท สอง ปุ๋ยสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ ถูกกว่า สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ลูกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือตกไร่ละ สี่ร้อยห้า บาท แต่ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือปุ๋ยยูเรีย คิดเป็นเงินที่ใช้ต่อไร่เพียง สามร้อยยี่สิบ บาท จึงเป็นปุ๋ยที่ถูกกว่า สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ และ สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เป็นไงบ้างครับ ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ในการตัดสินใจ การเลือกซื้อปุ๋ยที่ถูกกว่ากับปุ๋ยที่แพงกว่า ดังนั้นการตัดสินใจในแต่ละครั้งในการซื้อปุ๋ยเราจำเป็นจะต้อง ซื้อปุ๋ย ที่ใช้แล้วต้นทุนน้อยกว่าต่ำกว่า ในคลิปนี้ ครับ ผมไม่ได้เชียร์ให้ท่านเลือกซื้อปุ๋ยสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ แต่เป็นการนำเสนอข้อมูลต้นทุนการผลิตเรื่องของปุ๋ย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ความจริง บางท่านอาจจะคิดไม่ถึงว่าเส้นผมบังภูเขา ของที่ ถูกกว่าธาตุอาหารต่ำกว่า ย่อมเป็นของแพงเสมอ ก็อยากจะให้ ทุกท่านดูคลิปนี้แล้ว คิดตามกันไปได้ครับว่าไอ้ข้อมูลที่เป็นจริงนั้น เป็นอย่างไรเป็นเช่นไรเป็นอย่างที่ ผมนำเสนอหรือไม่ สามารถนำไปประกอบในการตัดสินใจเลือกซื้อปุ๋ย ข้อมูลที่เป็นจริงสุดท้ายนะครับก็ฝากช่วยแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่มีช่องทาง ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับ การทำนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องการกำจัดศัตรูพืชที่เข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ในช่องของ เกษตรจงส่งความรู้ ครับเพื่อจะได้มีข้อมูลประกอบ เป็นการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้พันธุ์ข้าวเลือกซื้อปุ๋ยเลือก ใช้ยา ต่างๆครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในการลดต้นทุนถ้าเราสามารถเข้าใจได้ถูกต้องก็ก่อนจบคลิปนะครับ ก็ฝาก ช่วยกด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับก็ขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสำเร็จโชคดี กับการลดต้นทุนโดยเฉพาะในเรื่องของปุ๋ยเลือกขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ